งัวเป็นตัว
มาเบิ่งงัวผู้หรืองัวหยังนี่ งัวผู้ โอ้ เบิ่งเบิด คันได้ราคา
งัวกระเทยก็เบิ่ง
ไปไป โอ้ย
อันนี้เพิ่นจะเอารถยาไป
ไม่ออกหน้าที่
เอา เป็นหยังงั้น ขายงัวบ่บอกกันบ่
อ๋อ ไม่ออกได้
เอ้ย หยังนี่ งัวพ่อใหญ่บ่แม่ลูกนี่ บ่แม่น โอ้ เพิ่นได้มาจากทางอื่น
บ่คุ้มง่ายดอก
หนัง งัวหนังบางอย่าเลี้ยงครับ
หนังบางเนาะ
หนังบาง แต่ โอ้ แต่เฒ่าพ่อใหญ่ไหลาวขุนเด้อตัวหนึ่ง โอ้ อ้วน อ้วน อ้วนเร็วของลาวอยู่
แม่น แม่น
ขุนงัวเขาบ่ได้ขุนงัวแนวนี้
บ่
ขุนงัวก็โดนบ่ได้ขา
ลาวซื้อมาจากอันเชียงน้อยนะ ที่ว่าเฮือน ที่ว่าอยู่หม่องโค้ง ที่ว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้า เจ๊จ้อย
เพิ่นขายไปแล้วตัวนี้
บ่ ขายแล้ว นั่นลาวเลี้ยงน่ะ ลาวผูกอยู่หั่น โอ้ย อ้วนจั่วคราวเดียวนี่
เออ จัก
ลาวใส่หัวอาหารเนาะ ลาวหนักหัวอาหาร
ใส่หัวอาหาร
เนาะ
พวกนี้บ่แพงหัวอาหาร พวกงัวจ่อย มันแพงหัวอาหารขาย
เออ พอได้ขายอยู่ดอก พวกเวียด พวกเวียด พวกมาเลมา นายฮ้อยเขาก็แล่น เท่านี้ลาวอยู่บ้านหนึ่งก็เท่านี้
เรือทอง
บ้านเรือทอง
เออ ผู้ใหญ่บ้านเรือทอง
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านบ่นี่
เออ
โอ้
ไปสิ
ไป ไป พาเพิ่นไป ไป มันสินี่
ไป ไป
ไป ผู้ใหญ่
ไปเฮ้ย เฮ้ย
ผู้ใหญ่บ้านเรือทอง เอาพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งงัวผู้สองตัวนะครับ ได้ตัวละเท่าไหร่ นี่บรรยากาศอยู่ด้านกลางสนามนะครับเนาะ ชื้นแฉะเลย ฝนตกเนี่ย ต้องใส่รองเท้าบูทจักหน่อย เรื่องนี้ตัวละหมื่นเท่าไหร่ 2,500 บ่ สูงประมาณ 120 พี่น้อง งัวประมาณปีน้อยๆ นี่แหละ โอ้ ได้เกินอยู่ เย้ ไล่แล้วเท่าไหร่ขายไปนี่ หมื่นเท่าไหร่ หมื่นเท่าไหร่ขายไป
35,500
ว้า ตัวละ 15,000 ตัวละหมื่น เกือบ 16,000 งัวผู้หล่อๆ นี่พี่น้อง โอ้ ราคาดีครับ ตัวละ 15,500 มาที่อ้ายแล้ววอลเล็ต คู่นี้ 32,000 นี่ตัวผู้นี่ 140 ประมาณ บ่ได้เบิ่งฟัน 2 ปี 3 ปีงัวนี่ นี่ตัวน้อย 10,000 ตัวน้อยประมาณ 125 ไว้เอาเงินนำเพิ่นพุ้น เฮ็ดให้เขาเนี่ย เปิดแล้ว อยู่ห้องกลางนะครับ ตัวละ 20 เขียนเป็นใบเดียวเลยก็แล้วแต่
เอาเขียนใบเดียวเลยก็ได้ 20
22,000 ตัวนี้ 11,000 เบิ่งดากก่อน ได้เท่าไหร่ล่ะตัวนั้น 2,500 โอ้ 12,000 แก่เด้ 120 12,000 เออ งัวผู้นี่พี่น้อง หายากงัวผู้ งัวอ้วนคือกันแหละ อ้วนบ่ทันแล้วนะ มึงไผงัวผู้ต้องอนุรักษ์ไว้เด้อ <laughs> เออ หมายความว่าต้องกล้าซื้อแน่ ต้องซื้อสูงแน่ จั่งสิได้ ว่าซั่นเถาะ นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เคยขาย 10,000 ก็ขึ้นมา 12,500 13,000 14,000 ครับ แล้วแต่ แม่นหนังหนาๆ นี่ก็ได้นะครับนะ เคยขาย 10,000 11,000 ขึ้นมา 14,000 เลยนะครับนะ สำหรับผู้หล่อนะครับ ผู้หล่อก็ประมาณ 12 เดือนนะครับ ถึงประมาณเกือบ 2 ปีนะครับนะ 2 ปี ปีถึง 2 ปีประมาณนี้แหละครับ หล่อๆ นะครับนะ ราคาจะดีจะแข็งนะครับนะ ส่วนสองตัวนี้ได้ตัวละ 22,000 นะครับนะ เนี่ย สูงประมาณ 100 ผมเห็นฟันนะครับ แข้วคู่ขึ้นคู่หนึ่งครับ ประมาณ 2 ปีแหละ งัวสองตัวนี่นะ ได้ตัวละ 22,000 นะครับ มันตื่นๆ เนี่ยพี่น้องนะครับ ผมอยากถ่ายให้เบิ่งอยู่นะ อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ มันตื่นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งมันจืดเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เด้อ วันนี้ผมบ่ได้ใส่เกิบบูทมาครับ ผมใส่รองเท้าแตะมานะครับ นะ นี่ เจ้าของงัวอย่างนี้ 22,500 นะครับนะ เขาให้ตัวละ 22,000 นะครับนะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งท้ายนิดนึงก็ได้ว่ามันอ้วนบ่อ้วน เพื่อสิเป็นประโยชน์ โอ้ย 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 เดี๋ยวให้เบิ่งท้ายแน่นิดหน่อย จืด ผมสิลงแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ลง ถ่ายประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวมันตื่น เนี่ย ก็บ่ได้อ้วนปานใดเด้อพี่น้องเนี่ย บ่ได้อ้วนปานใดดอก โอ้ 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 น่ะ เนี่ย โย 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 พี่น้อง ประมาณนี้เด้อ มันตื่น ห้อยไทยสึก เดี๋ยวเบิ่งท้าย 120 แก่ดี นี่ครับ แบบนี้ครับ ตลาดต้องการนะครับ ถ้าหาเข้ามาก็เอาแบบนี้ก่อนพี่น้อง เอางัวผู้ก่อน งัวผู้หูสั้นหน้าแก่ๆ นี่ นี่ จั่งสิได้ขายนะครับ ได้ขายแน่ๆ นะ นี่พ่อเวียด ว่าหั่นฟังเบิ่งเพิ่นว่าตื่นๆ ย้านๆ อยู่ เดี๋ยวผมสิถามเพิ่นอีกทีหนึ่ง นี่ 13,000 หมูสันหน้าแก่ นี่ตัวนี้ได้ 26 ถ่ายมันก่อน โอ้ย งัวอยู่ต่ำเลยพี่น้อง ประมาณ 140 นี่ ยาวอยู่ ผมเห็นแต่แรกผมว่าแต่งัวแม่นี่ เป็นงัวผู้เลย แต่หูบ่สูง หูบ่ยาว หูปาก แท้ๆ เป็นงัวผู้ นี่ สองห้อง เดี๋ยวผมจะเบิ่งท้ายกัน ถ่ายเก็บไว้ก่อนตัวนี้ 26,000 นี่ ได้ 26 ครับนี่ จะจ่อย โอ้ย ได้ราคาดีอยู่ตัวนี้ ว่าแต่งัวแม่ งัวผู้ 13,000 นะครับ ตัวนี้ได้สูงร้อย ว่าเหยียดๆ เกือบ 150 นะครับ ว่าประมาณแข้วคู่ได้ 23,000 23,000 โอ้ย